ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์และกดติดตามจากใจทีมงาน ในหมู่บ้านเล็กๆที่ห่างไกลจากเมืองใหญ่ มีวัดโบราณวัดหนึ่งตั้งอยู่กลางป่าทึบ วัดนี้มีตำนานที่เล่าขานกันมานานเกี่ยวกับ บาตรต้องห้าม ซึ่งเชื่อกันว่าบาตรนี้ถูกสาปแช่งมานานหลายร้อยปี ผู้ใดที่ใช้บาตรนี้ในการบิณฑบาตจะต้องเผชิญกับเคราะห์ร้ายและความทุกข์ทรมานอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ วันหนึ่ง ชายหนุ่มชื่อไตร ตัดสินใจบวชเป็นพระเพื่อล้างบาปและหาความสงบในชีวิต เขาเดินทางมาที่วัดนี้ตามคำแนะนำของผู้ใหญ่ในหมู่บ้าน โดยที่ไม่รู้ถึงตำนานของบาตรต้องห้าม เมื่อเขามาถึง เจ้าอาวาสผู้เฒ่าได้ให้การต้อนรับและเตรียมการสำหรับพิธีบวช ในวันที่ไตรบวช พระรูปอื่นๆในวัดได้เตรียมบาตรสำหรับให้เขาใช้ในการบิณฑบาต แต่บาตรที่ถูกส่งมาให้ไตรนั้นเป็นบาตรเก่าแก่ที่มีรอยขีดข่วนและรอยแตกร้าว ถ้าผู้ช่วยเตือนเขาว่า บาตรนี้เก่าและควรระวัง จงใช้ด้วยความเคารพ ไตรรับบาตรนั้นมาด้วยความเคารพ แต่ไม่รู้ว่าเป็นบาตรที่ต้องคำสาป เขาคิดว่าเป็นเพียงบาตรธรรมดา และเริ่มใช้บาตรนี้ในการบิณฑบาตตามประเพณีปกติ เมื่อคืนหนึ่งเริ่มคืบคลานเข้ามา ไตรนั่งสมาธิในกุฏิ เขารู้สึกได้ถึงบรรยากาศที่เปลี่ยนไป ความหนาวเย็นที่ไม่ปกติแผ่ซ่านเข้ามาจากทุกทิศทาง ราวกับมีอากาศเย็นเยือกที่มาจากส่วนลึกของป่าล้อมรอบกุฏิ เสียงลมพัดแรงแทรกผ่านช่องเล็กๆในกำแพงไม้เก่าจนทำให้ไฟในกุฏิกะพริบอยู่หลายครั้ง ไตรพยายามเพ่งสมาธิ แต่สายตาของเขากลับจับจ้องไปยังมุมห้องที่มืดสนิท ราวกับมีบางสิ่งซ่อนอยู่ในเงามืดนั้น เสียงฝีเท้าที่เบาบางดังขึ้นจากมุมห้อง เสียงเหล่านั้นคล้ายกับการย่ำเท้าเปล่าบนพื้นไม้ที่เย็นเฉียบ ทำให้ไตรรู้สึกได้ถึงแรงสั่นสะเทือนที่มาจากพื้น ราวกับว่าพื้นไม้เก่านั้นกำลังตอบสนองต่อการปรากฏตัวของบางสิ่ง ไตรหลับตาพยายามตั้งสมาธิต่อ แต่เสียงฝีเท้ากลับดังใกล้เข้ามาเรื่อยๆความเงียบที่แต่ซ่านอยู่ในห้องกลับกลายเป็นความอึดอัดที่ทนไม่ได้ ไตรลืมตาขึ้นอีกครั้ง และพบกับเงาของชายชราในชุดขาวตุ้งริ่งปรากฏขึ้นตรงหน้า ร่างนั้นคล้ายจะหลอมรวมกับความมืดที่แผ่ซ่านอยู่ในห้อง ใบหน้าซีดขาวและไร้ชีวิต ดวงตาที่ดำสนิทราวกับไร้ประกายแต่เต็มไปด้วยความโกรธแค้น เจ้าใช้บาตรของข้า เสียงของชายชราดังขึ้นเบาๆแต่แฝงด้วยความโกรธเกรี้ยวที่ยากจะคาดเดา ไตรสะดุ้งตัวถอยหลังด้วยความตกใจ หัวใจเต้นแรงจนแทบจะทะลุออกจากอก เขารู้สึกได้ถึงลมหายใจที่หนักหน่วงและเร็วขึ้น ร่างของชายชราเข้ามาใกล้เขามากขึ้น กลิ่นเหม็นเน่าที่ปะทะเข้ามาทำให้ไตรต้องเบือนหน้าหนี แต่ไม่สามารถหนีพ้นจากความน่ากลัวของร่างนั้น ข้าถูกสาปเพราะบาตรนี้และเจ้า เจ้าจะต้องชดใช้ เสียงนั้นแทรกเข้ามาในหูของไตร ทำให้เขารู้สึกเหมือนเสียงนั้นดังก้องอยู่ในหัว ทันใดนั้น ไตรรู้สึกถึงความเจ็บปวดที่แผ่ซ่านไปทั่วร่าง ราวกับหัวใจถูกบีบคั้นจากภายใน ความหนาวเย็นแทรกซึมเข้าสู่กระดูกและเส้นเลือด ทำให้เขารู้สึกเหมือนจะขาดใจในทุกวินาที ร่างของชายชราพุ่งเข้าหาไตร และรัดร่างเขาไว้แน่น ร่างนั้นเย็นเฉียบราวกับน้ำแข็ง ไตรพยายามดิ้นรนและสวดมนต์เพื่อขับไล่ แต่เสียงของชายชรากลับดังก้องในหูของเขา เจ้าจะต้องทนทุกข์เช่นเดียวกับข้าที่ถูกลืม ความหนาวเย็นที่แผ่ซ่านเข้ามาในร่างกายทำให้ไตรรู้สึกเหมือนกำลังจมดิ่ง ลงไปในห้วงลึกที่ไม่มีที่สิ้นสุด ความคิดของเขาสับสนและเต็มไปด้วยความหวาดกลัว เขารู้สึกได้ถึงความสิ้นหวังที่ค่อยๆตัดกรอนจิตใจ รู้ดีว่าตำนานของบาตรต้องห้ามนั้นไม่ใช่เพียงเรื่องเล่าที่แต่งขึ้น แต่คือความจริงที่น่าสะพรึงกลัว และเขาได้กลายเป็นเหยื่อของคำสาปนั้น โดยไม่มีทางหลีกเลี่ยง เมื่อถึงรุ่งเช้า ทารูปอื่นๆมาพบไตรที่นอนหมดสติอยู่ในกุฏิ ใบหน้าของเขาซีดเซียวและมีรอยแผลจากการดิ้นรนอยู่บนร่างกาย แต่ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นในคืนนั้น บาตรต้องห้ามถูกเก็บกลับไปยังที่เก็บในวัด และไม่มีใครกล้าแตะต้องมาอีกต่อไป บรรยากาศในวัดหลังจากเหตุการณ์นั้นเต็มไปด้วยความเงียบงัน ราวกับความลับที่ซ่อนอยู่ในป่าทึบแห่งนี้กำลังรอคอยเหยื่อรายต่อไปที่ไม่รู้อิโนอิเนะอีกครั้ง